ต่อครับผมโอ้ เต็มที่เลยครับ ก็ห่างเหิน จากการถูต้นไม้ก็ หลายวันเหมือนกันนะครับ พี่แก้วสุดหล่อ พ่อหนุ่มก้านยาวอีกหนึ่งเชือก ครับผมพบกับเราครับ ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักใบครับผม สวัสดี FC หน่อยเร็วครับหน่อย ครับสวยๆสวยๆโอเคครับผมวันนี้เราจะพาพี่แก้ว อาบน้ำนะครับ FC นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ผมจะปลดโซ่พี่แก้วก่อนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะปลดโซ่พี่แก้วก่อนนะครับ ครับ วันนี้ผมจะพาพี่แก้วอาบน้ำนะครับ FC ไอ้หนุ่มก้านยาวของเราครับ นี่ครับ พี่แก้วนะครับ พี่พลายแก้ว วัย16ย่าง17นะครับ โอ้เต็มที่เลยนะ ก็ที่เห็นเราใส่ แผ่นดำๆอยู่ในงานนี้คือกันถลอกนะครับ FC กันถลอกกันเวลาเขานอน ตื่นนี่ เขาจะถูนะครับก่อนเขาจะลุกได้นี่เขาจะเอางาถูไปถูมานะครับ อันนี้เราใส่ปลอกงากันไว้นะครับ ก็วันนี้มาเก็บบรรยากาศ ยามบ่ายนะครับ ยามบ่ายมาฝาก FC นะครับ มากับหนุ่มหล่อของเรา ไอ้หนุ่มก้านยาวอีกหนึ่งเชือกนะครับ ไอ้หนุ่มก้านยาว เหลือ พี่แก้วเองนะครับ ก็ช่วงนี้ไม่มีงานแห่นะครับ ก็เป็น ช่วง โควิดนะครับ ก็รับงานไว้อยู่นะครับ แต่ว่าโดนยกเลิกไป ก็หลายงานเหมือนกันนะครับ โดนยกเลิกไปหลายงานเหมือนกันครับ เสียดายครับ เสียดายอยู่ครับ พี่แก้วนี่เป็นช้างวัยรุ่นนะครับ วัยรุ่นเลยแหละครับ ก็ เป็นเขาเรียกว่าเป็นวัยกำลังห้าวนะครับ FC เคยมี ควาน เพศเมียนะครับ มาทาบทาม ให้พี่แก้วทับอยู่นะครับ แต่ผมก็ ยัง ไม่กล้าทับสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแกเป็นช้างวัยรุ่นเดี๋ยว นิสัยแกจะเปลี่ยนนะครับ คือช่วงนี้แก นิสัยค่อนข้างนิ่งหน่อยนะครับ ถอยไปไหนนะ แก้วแก้วแก้วถอยเลย ต่อครับผมโอ้ เต็มที่เลยครับ ก็ห่างเหิน จากการถูต้นไม้ก็ หลายวันเหมือนกันนะครับ พี่แก้วสุดหล่อ พ่อหนุ่มก้านยาวอีกหนึ่งเชือกนะครับ ก็ไว้ขนาดนี้ก็ยังสูงไปได้อีกนะครับ FC ก็ยังสูงไป ได้อีกเกือบๆนู่นแหละครับ3 เมตรนู่นแหละครับแต่ตอนนี้ก็ น่าจะได้อยู่ประมาณ2 เมตร 70 2 เมตร 80นี่แหละครับ ก็ ยังไม่ถึง3 เมตรนะครับ อายุอานามแกยังน้อยนะครับ แต่ถือว่า อายุกับ ความสูงนี่ก็ ใช้ได้ครับ สูงใช้ได้เหมือนกันนะครับ FC สูงใช้ได้เลยนะครับ สูงใช้ได้เลยนะครับ แกจะคันตรงไหนนี่แกจะถูตรงนั้นนะครับ พี่แก้วนี่ไม่ค่อยได้ใส่งานะครับไม่ค่อยได้ใส่ ปอกงานะครับ ผมเคยใส่แต่ก่อนนี่แกชอบเล่นนะครับ แกชอบ เล่นแรงเลยครับแกชอบเอางาแทงดินนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยได้ใส่นะครับ แต่ว่า ตอนนี้ผมก็ลองใส่ดูแล้วนะครับ ลองใส่ดูได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับนี่ ลองใส่ดูได้อาทิตย์หนึ่งก็ ยังดูดี เหมือนเดิมครับ โอ้ขี้ไคลออกเต็มเลยนะครับ แกคันตรงไหนนี่แกจะถูตรงนั้นนะครับ ดูครับ ขี้ไคลออกเยอะนะครับ <laughs> ก็ ฝาก FC ทุกท่านดูแลสุขภาพร่างกาย ด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ช่วงโรคระบาดนะครับ ก็มัน ใส่แมสนะครับก่อนออกจากบ้านนะครับพกแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ เป็นห่วงกันทุกคนนะครับรักษา สุขภาพกันด้วยนะครับ ก็น่าจะเข้าระลอกที่4แล้วนะครับนี่ แกจะคันตรงไหนแกจะคันตรงนั้นนะครับ ดูครับ หนุ่มก้านยาวของเราครับผม ยังไงล่ะครับ เอาเลยพี่แก้วเต็มที่ เต็มที่เลยเต็มที่ พี่แก้วนี่ผมเลี้ยงมา ตั้งแต่อายุ 7 ปีนะครับนี่พี่แก้วนี่ ตั้งแต่อายุ 7 ปีตั้งแต่ อายุประมาณ 7 ปีนะครับนี่ ก็มาอยู่กับผมก็ 10 กว่าปีแล้วนะครับนี่ เป็นลูกคอกนะครับ เป็นลูกคอกนะครับ เป็นลูกชายของแม่พังสมใจนะครับ คือแม่ของน้องใจบุญนะครับ พ่อแกนี่ชื่อพลายทุยนะครับ ก็ได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ เป็นลูกแรกเลยนะครับ นิสัยแกตอนเล็กๆนี่โอ้ขี้ดื้อมากเลยนะครับขี้ดื้อสุดๆครับพี่แก้วนี่ถอยแม่ ไปไหนอีกนะถอยเลยถอยเสียเสีย เสีย แน่แน่แน่ เอ๊ะ ขี้ดื้อมากครับตอนอายุ จะปาเข้า 10 ปีนี่ช่วง 8-9 ปีนี่อายุ 8 ปี 9 ปีนี่โอ้ขี้ดื้อครับ ขี้เล่นครับดื้อมากเลย กว่าจะอบรมบ่มนิสัยได้นี่ ก็ใช้เวลานานกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็ดีแล้วนะครับดีมากเลยนะครับ จากแต่ก่อนดื้อนะครับ โอเคครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็สำหรับเทปนี้ อย่าลืมติดตามกดไลค์เอ้า Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพัน มายาวนานครับผม สวัสดีหน่อยเร็วสวัสดีหน่อยครับครับหน่อย ครับสวยๆครับผมสวัสดีครับ